สวัสดีค่ะ ช่องสาวพร ชาแนล นะคะ สาวพรกับจิพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงนะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งดอกลีลาวดีของเฮาเด้อพี่น้องนี่ สวยงามมากเลย อันตูมก็มีพี่น้อง อันบ่ตูมก็มีเด้อนี่ ดอกไม้ข้างๆถนนเด้อพี่น้อง ข้างๆถนนที่สาวพรอันมาถ่ายตอนนั้นเนาะ แต่โดนๆมาเบิ่งรถพี่น้องนี่ รถหลายหลายมื้อนี้เด้ มื้อนี้อันมีอันนักท่องเที่ยวมาหลายหลายพี่น้องมื้อนี้นะ นักท่องเที่ยวมาหลายหลายเลยพี่น้อง เบิ่งรถ รถหลายคือหยังนี่ โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นบันไดเด้อพี่น้อง บันไดที่ว่าอันสาวพรขึ้นไปตอนนั้นเนาะ นี่ค่ะ ที่สาวพรมาตั้งแต่โดนๆที่ว่าถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นบันไดขึ้นไปหม่องที่เฮาจะขึ้นออกไปออกกำลังกาย หม่องที่สาวพรจะไปออกกำลังกายเนาะ ไอ้ที่มันเป็นทางลัด ทางลัดขึ้นไปเทิงเขา แต่สาวพรบ่กล้าขึ้นไปดอก ย้าน <laughs> นี่บรรยากาศยามแลง เพิ่นก็มาจอดรถตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝั่งพุ้นมันจะเต็ม อยู่อันท่าเรือ ท่าเรือที่เฮาจะขึ้นเรือไปอันเกาะล้านเนาะ คนหลายหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้คนหลาย เพิ่นเลยมาจอดรถอยู่ฝั่งพี้ ฝั่งพี้ก็เลยรถเต็ม งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นที่เฮาแนมเห็นนี่พี่น้องเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดอันทางเด้อพี่น้องเฮ็ดทางที่ว่า อันจากหม่องนี้เนาะจากหม่องนี้ก็สิไปพู้นพุ่น ไปไกลๆพุ่นพี่น้องไป เขาสิเฮ็ดไปจดกันหม่องทางพุ่นเด้อพี่น้องพุ่น จดกันทางอันแหลมมะลิไฮทางพุ่นนะหม่องขึ้นอัน ท่าเรือพุ่นแหมพี่น้องพู้นที่เฮาแนมเห็นไกลๆน่ะเนาะพี่น้องเนาะพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง พุ่น ไกลๆพุ่น ที่เขาสิให้ย่างหากันได้เนาะพี่น้องเนาะนี่แต่ว่ามันบ่แล้ว มันสุดอยู่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง นั่นนะคะแนมเห็นบ่คะมันสุดอยู่ครึ่งหนึ่ง สุดอยู่ครึ่งหนึ่งมันบ่จดกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่จดกัน เบิ่งหินตัวนี้แม่งามเนาะพี่น้องเบิ่ง งามบ่ <laughs> ไฟตามเสาก็สิเริ่มเปิดแล้วเนาะ กำลังสิเริ่มเปิด เจ้าตู้เพชรหยังเนาะบัดนี้ <laughs> มันเป็นหยังบ่แม่นนิกกี้เด้อค่ะนี่ <laughs> บ่แม่นอันนิกกี้ <laughs> อันนี้ผู้บ่าวพัทยาเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าวพัทยาผุนบันไดขึ้นไป ช่วงนี้ก็บ่มีคนย่างพี่น้องพู้นเขาไปย่างหม้องอันตรงสะพานที่เขาสิย่างขึ้นเรือไปพี่น้อง คนหลายหลายเด้ทางพุ่นเนาะ จักหน่อยสาวพรถ่ายคลิปแล้วเนาะสาวพรก็อันสิไปออกกำลังกายแล้วบัดนี้ พี่นะพี่น้องเบิ่งน้ำมันลงไป ตะกี้น้ำอยู่พี่เด้พี่น้องพี่ น้ำอยู่พี่อยู่ติดฝั่งเลย อยู่ติดฝั่งเบิ่งเพิ่นนั่น ลงไปค่อยลงค่อยลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ลงไปเรื่อยเรื่อย มื้อนี้เป็นวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์เด้อพี่น้องอัน FC สิหลายเนาะ FC สิหลายโอ้อัน FC เพิ่นว่า <laughs> นักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเว้ามาเว้ามาก็เว้าไปเว้ามาก็เว้าผิดเนาะ <laughs> ป่วงคัก <laughs> โอ้ยเบิ่งเจ้าอันตูบนี่นะเพิ่นนอนพี่น้อง มันเย็นดีเนาะเพิ่นไปนอนอยู่นำอันนี้ นำอันทรายเพิ่นเย็นเพิ่น <laughs> เพิ่นเย็นเบิ่งเพิ่นไปนอน <laughs> นั่น เพิ่นฮ้อนเพิ่น เพิ่นฮ้อนเพิ่นไปนอนนำทรายเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดตากระพริบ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 เย็นบ่นอนนั่น <laughs> เพิ่นเย็นเพิ่น เบิ่งเพิ่นลุกขึ้น <laughs> ไปนอนนำทรายน้ำมันลงเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะเพิ่นลงไปอันลงไปนั่งเพิ่นลงไปนอน ลงไปนอนอยู่หั้น เพิ่นบ่มีหม้องนอนเนาะน้ำมันลงเพิ่นก็เลยลงไปเล่นนำอันทราย ไปนอนนำทรายเย็นเย็น
นี่เราไปละหมาดที่ไหน
นะผุนทางผุนเรือพี่น้อง เรือเขาฟังหมดเด้พู้นไกลๆพู้นเนาะ